นี่พี่น้อง แมงอะไรอย่าง นี่ โอ้ยเต็มเลยบินหมด แมงอีนุ่น จับแมงจับแมง นี่นี่นี่
บินบินหนีหมดแล้วนี่
ให้ได้ นี่ได้แล้ว
จับแมงอีนุ่น
นี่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  นี่เห็นไหมน้อง นี่นี่ แมงอีนุ่นดำ
แมงอีนุ่น
โอ้ยล่วงหมด ล่วงหมด
จ้า
เออนี่
จับแมงอีนุ่นดำ
นี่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 
นี่เด้
โอ้ล่วงหมด นี่ นี่นี่นี่
จะเฮ็ดหยังกันดอกกอดหลังกันจักสิไปไส
นี่ อันนี้วันนี้มา
อู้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 
เขาขา วันนี้ตายายสายลุย
หาแมงพี่น้องเอ้ย
มาหาแมงละจ้าวันนี้
อีสานบ้านเฮา หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
เบิ่งที่ล่ะ
นี่
หลวงเต็มเลย
นี่นี่ กระขาเนี่ย โอ้ ล่วงเต็มเลย
อืม
ต้องแบบ
อุ้ย
เอาพะแยงมาปูเนาะ ดูว่า หาเก็บเอา
อืม
หาอยู่หากินโอ้ย ทำไมจับได้ นี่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  นี่ อันนี้ไม่ใช่แมง อีนุ่นใหญ่หรอกจ้ะ เป็นแมงอีนุ่นสีดำดำ
แมงอีนุ่นน้อย
แมงอีนุ่นน้อย นี่ ได้แล้วพี่น้อง
ต้องมีใหม่ ทำมาเนี่ยนะซอยเอาแตกสวดสวดเพราะบ้านแม่เผิง
ดูว่า เออ แตกสวดสวดเพราะมันแม่พึ่ง ดู น้องเอ้ย นี่เห็นแล้ว โอ้ยพอดีจับก็ล่วงเนาะ
กินใบตะโกเอาเข็ม
กินใบตะโกจนหลนหมดละ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงบินดู เต็มเลยพี่น้องดูวะดูวะดูวะดูบินวะดูบินวะ ดูบินวะ อืม วันนี้ตายายสายลุย หากินหมดกินแมงเลยพี่น้อง
อีสานบ้านเฮา
ได้แล้วเนาะอีสานบ้านเฮา
หาอยู่หากิน
เอาไปเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไป